สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ศักดิ์กิ่งนอก สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม หลักสูตรต่อเนื่อง
สวัสดีครับ ผมนายดินกรปทุม สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม หลักสูตรต่อเนื่อง ปัจจุบันทำงานที่โรงเรียนพระดาบส
ชื่อชิ้นงานโปรเจกต์คือชุดสื่อการสอนการควบคุมแขนกลนิวเมติกผ่านสมาร์ทโฟนครับ
ที่มาของโครงการเราได้เล็งเห็นนะครับ ในการที่จะพัฒนาศิษย์พระดาบสเราเรียนในหลักสูตรหนึ่งปีนะครับ เราทำยังไงให้ได้ศิษย์นะครับ เข้าใจในหลักการ ปัญหาหลักๆก็หนึ่งนะครับ เรื่องการไม่เข้าใจในระบบ Pneumatic เบื้องต้นนะครับ สองก็เกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมนะครับ ที่เรายังไม่เข้าใจ แล้วก็มีการศึกษาเพิ่มเติม เกี่ยวกับระบบ Pneumatic ชุดแขนกลตัวนี้แต่ก่อนเป็นระบบ manual นะครับ control เองนะครับ ควบคุมด้วยมือระบบ พี แอล ซี เราจึงได้พัฒนานะครับ เอา ไอ โอ ที นะครับเข้ามาใส่ โดยเราสั่งทำงานอยู่คนเดียว โดยใช้โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง เราสามารถสั่งกดทำงานหรือหยุดได้ โดยระยะไม่เกิน ห้าสิบ เมตร หรือระบบ Wi-Fi ก็ได้นะสมมติว่าเราอยู่นอกบ้านเราลืมปิดไฟ เราก็สามารถสั่งปิดไฟด้วยแอปพลิเคชันที่เราต้องการนะครับ โดยมีการพัฒนาต่อยอดเพื่อให้ศิษย์พระดาบสได้เรียนรู้ มีพัฒนายังไงให้มันใช้เข้าใจได้ง่ายมากที่สุดนะครับ เพราะตอนนี้กำลังพัฒนาตัวสื่อการเรียนการสอนนี้ให้มันดีมากขึ้นนะครับ
ครับสำหรับชุดสื่อการสอนการควบคุมแขนกลนิวเมติกด้วยสมาร์ทโฟน ซึ่งว่าด้วยการใช้แอปพลิเคชันควบคุมแขนกลนิวเมติกด้วยสมาร์ทโฟน ซึ่งประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็คือ หนึ่ง เราได้พัฒนาสื่อการเรียนการสอนในโรงเรียนพระดาบส ซึ่งสอดคล้องกับแผนพัฒนาสื่อการเรียนการสอนประจำปี สอง เราจะได้สื่อหรือหนังสือเรียน เป็นสื่อ ไอ โอ ที ไว้สำหรับสอนเด็กนักเรียนพระดาบส สาม นักเรียนพระดาบสได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี ไอ โอ ที ว่าขั้นตอนการใช้แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ นั้นมีอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างครับ แล้วก็การต่อยอดโปรเจกต์เราได้ประชุมกันแล้วว่าเราจะพัฒนาไปแนวทางเกี่ยวกับระบบสวิตช์ปิดเปิดระยะไกล ก็คือการควบคุมแขนกลนิวเมติกด้วยสมาร์ทโฟนเป็นระบบสมาร์ทโฮมและสมาร์ทฟาร์ม จะเป็นในรูปแบบการปิดเปิดหลอดไฟในอาคารหรือในฟาร์ม หรือการตรวจเช็คค่าต่างๆ ในน้ำ ในดิน ในอากาศ เพื่อหาค่าความเหมาะสมในการทำฟาร์ม หรือทำการเกษตร และการดำรงชีวิตครับ